สวัสดีครับ ผมร้านช่างเบิ้มไฟเบอร์รังสิต หลังคาเเครีบอย All New ช่วงยาวรุ่น แปดสี่ศูนย์ เอ็น สีขาวเข้ามาใหม่ๆนะครับ สภาพสวยมากๆพี่ ลงสีเข้ามาใส่ได้เลย หลังนี้รับประกันสภาพอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ All New ช่วงยาวรุ่น แปดสี่ศูนย์ เอ็น สีขาว หลังคาตรงรุ่นครับ นะครับ ข้างในมีเบาะนั่งเบาะพิง มีมาให้ไปหมดเลยครับเบาะนั่งเบาะพิงครับคันนี้ สภาพภายในครับ ขอบคุณครับ หลังคาเข้ามาใหม่อีกหลังครับ All New สีขาวสี่ประตู สภาพสวยเลยครับ All New สีขาวครับ สี่ประตู รุ่นซีรีส์ห้าครับ สีสวยผ้าภายในสวย หลังคาตรงรุ่นนะครับ นี่ครับผ้าภายใน ภายในดูได้นะครับ ภายในสวยครับ สภาพหลังนี้อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านใดกำลังมองหาอยู่ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ All New สี่ประตูสีขาว สภาพสวยมากๆเลยครับหลังนี้ ขอบคุณครับ ถ้าชอบกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไป